أميمة يا قومي، هي دار أميمة يا قومي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับเข้าสู่รายการนะครับสำหรับทุกท่านที่เป็นแฟนๆนะครับใครยังพอมีกำลังที่จะบริจาคค่า เช่าสัญญาณก็เชิญร่วมทำบุญได้เลยนะครับเราจะได้อยู่กันนานๆนะครับที่บริจาคมาช่วงรอมฎอนเราก็จะกักไว้เก็บเอาไว้เพื่อต่อไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วมันจะได้ไม่ต้องฉุกละหุกนะครับเหมือนทุกครั้งไปนะครับจากยะลาครับ อาตังลูกอาฟิฟ แปลว่าอะไรอยากให้เช็คช่วยด้วย
ไม่ทราบครับ
อันนี้เป็นชื่อมาลายูเปล่าอาตังลูกอาฟิฟอันนี้ไม่ทราบนะครับ
ภาษามาลายูหรือเปล่า
จากสตูลนะครับ เมื่อถือศีลอด6แล้ว มีวันฉลองอีกหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องเป็นอุตริกรรมที่ร้ายแรง
มันมีเหรอฮะมีคนทำเหรอฮะ
<coughs> มีครับคือเขาจะไม่อีดนะ
อ๋อ
จนกว่าจะบวชหกละอีด กรุงเทพนี้ก็มีอันนี้ก็เตือนพี่น้องนะครับที่มีความสำนึกนะครับในแนวทางของอิสลามที่ถูกต้อง
ครับ
เท่ากับเราไม่เลือกไม่เอาสิ่งที่ท่านนบีได้บัญญัติไว้
ครับผม
ขณะนบีเนี่ยเข้า <coughs> มาดีนะห์อพยพไปมาดีนะห์เนี่ยก็พบ
ครับ
พวกมุสลิมเนี่ยฉลอง2 วันอันในรูซวัลมหรจานเนี่ยเป็นอีดของเปอร์เซีย แล้วก็ได้อยู่อาหรับนี่แสดงว่าอิทธิพลของเปอร์เซียนี่เหมือนปัจจุบันเลยเนี่ยไอ้ฉลองปีใหม่ฉลองนู่นฉลองนี่เนี่ย
ครับ
ของที่ไม่ใช่มุสลิมมานะมันมีอิทธิพลไง
ฉลอง
อันนู้นของเปอร์เซียนี่มีอิทธิพลมาถึงอาหรับถึงมุสลิม
ครับ
ฉลอง2 วันนบีบอกว่ากัดอับดะละกุมุลลอฮุบิค็อยริมมินฮุมาอัลลอฮ์เปลี่ยนแล้ว2 วันนี้ให้มี2อีดที่ประเสริฐกว่า
ครับ
ถ้าอัลลอฮ์กำหนดว่าอีดเนี่ยคือวันหลังรอมฎอนแล้วเนี่ย <coughs> มันประเสริฐที่สุดแล้วและเราไม่เอาไม่ฉลองเอาแล้วก็ไปฉลองวันอื่นเท่ากับเราปฏิเสธในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มา
ครับ ครับ
เพราะวันเฉลิมฉลองนี้มันเป็นรางวัล
ครับ
ที่อัลลอฮ์ให้กับผู้ศรัทธา
ครับ ฉลองเนี่ย สุภาพสตรีเนี่ย ไม่ใส่สีดำละใส่สีปี๊ดปี๊ดแทนเนี่ยอย่างนี้มันถูกต้อง
ได้แต่ในบ้านนะครับสีที่มันแวบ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 เนี่ยนอกบ้านถ้ามันดึงดูดเนี่ยไม่ได้ครับไม่ควร
นอกบ้านเด็ก นะครับไม่ได้มีข้อแม้ให้นะครับ
ครับ
จากคลอง18นะครับมหาวิทยาลัยที่มะดีนะห์สอนศาสนาสายไหนครับซุนนะห์หรือชีอะห์ครับ
สายกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์สายกุรอานและหะดีษครับ
ครับผม จากฉะเชิงเทรานะครับผมสมาชิก พรรคเพื่อสันติ มาแล้วครับเช็ค สมาชิกพรรคเพื่อสันตินะครับรับผู้หญิงหรือไม่ผู้หญิงปิดหน้าเวลาถ่ายรูปต้องเปิดหน้าหรือไม่
รับนะครับ <coughs> แต่เวลาเปิดเนี่ย เวลาถ่ายรูปเนี่ย ถ้าท่านจะถ่ายเองนะครับก็จะต้องเปิดหน้าเพราะมันเป็นเอกสารราชการ
ครับ
นะครับ ถ้าท่านไม่ประสงค์ที่ จะสมัครที่จะเปิดนะท่านก็ช่วยงานพรรคได้
เปิด
ไม่ต้องเป็นสมาชิก
อืม ครับผม
แต่รับเป็นสมาชิกผู้หญิงได้ และสมาชิกผู้หญิงก็เหมือนผู้หญิงที่ทำบัตรประชาชนต้องเปิดหน้าเพราะมันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องความจำเป็นของความปลอดภัย
ครับ ครับ
พลเรือนถ้าหากว่าจะอยู่ในระบบในบริบทเนี่ยอะไรที่มันไม่เสียหายด้านศาสนาเนี่ยก็พอทำเนา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอกสารราชการแบบนี้ที่จะต้องถูกบันทึกทำไมอ่ะ ป้องกันไม่ให้สมาชิกพรรคเนี่ยไปสมัครพรรคอื่น
ครับ
อันนี้ก็ต้องมีความชัดเจน
อืม
แล้วเราก็ต้องเห็นหน้าชัดเจน
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าต้องเปิดหมดแล้วนะ
ครับ
ฮิญาบนี่แหละครับ แต่ให้เห็นหน้าชัดเจนอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ครับผม มีสายสดเชิญนะครับสายสุดท้ายสำหรับคืนนี้อินชาอัลลอฮ์ครับ เชิญครับ สลามอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับจากไหนครับ
จากอ่อนนุชครับ
ครับเชิญครับ
ครับมีคำถามครับคือพอดีผมไปเรียนมวยไทยครับแล้วทีนี้ก่อนเรียนเขาให้กราบอาจารย์ผมก็บอกว่าเป็นอิสลามกราบไม่ได้กราบนี้สำหรับพระเจ้าอย่างเดียว
อืม
เขาก็บอกระหว่างที่คนอื่นเขากราบกันก็ให้เรานั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ทำได้ไหมครับคือถ้าทำไม่ได้แล้วควรจะทำยังไงดีครับ
ไม่ได้ครับ
ครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
ทำไม่ได้ครับ
ไม่มี ครับ
ครับผม
ครับยะซากัลลอฮ์
ครับผมครับ
ครับ
การต่อยมวยเนี่ยเชค
คือถ้าเรียนเป็นศิลปะในการป้องกันนี่ได้
ครับ
แต่การที่จะเรียนเพื่อจะได้ไปประกวดไปแข่งขัน แล้วก็ได้รางวัลได้เป็นรายได้เป็นอาชีพเนี่ยนี่ไม่ได้
อืม
แล้วก็เรื่องนี้ถ้าอยากจะได้ข้อมูล อยากจะฝึกอยากจะอะไรนะก็ติดต่อคุณฮัมซาของเราได้เลย
เรามีนักมวยเพียบแถวนี้
แชมป์นะ <laughs> แล้วก็เขาอาจจะแนะนำมีครูที่เป็นมุสลิมด้วยนะ
แชมป์นะครับฝรั่ง ครับผม
ก็ดิ้นรนเรื่องนี้ผมไม่ได้ห้ามเลยนะแต่บอกว่าเราต้องมี
เออ มีทางออก
ปรัชญาไงคือเราต้องมีวัตถุประสงค์ไง
ครับ ครับ
เรียนเพื่ออะไร
และการที่ต่อยเข้าหน้ากันนี่ได้ไหม
คือปกติถ้าฝึกแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้ต่อยหน้าอย่างนี้ไง
เขาซ้อมซ้อมคู่ซ้อมอ่ะ
ซ้อมเนี่ยเขาจะมีใส่
อันนั้นไม่เป็นไร
อะไรไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับ แต่ห้ามไหว้ครู
ใช่อันนี้แน่นอน
แน่นอนนะครับผมครับผม
ว่าเป็นชิริกนะครับ
จากยะลา
ที่จริงมันไม่ใช่แค่ไหว้ครูคือไหว้ครูเนี่ยมันอาจจะมองว่ามันเป็นการเคารพครูอย่างเดียว
ครับ
แต่ไหว้ครูมันมีนัยยะ
อืม
คือไหว้ครูบาอาจารย์
ตายไปแล้ว
ที่ตายไปแล้ว
ยิน
ที่มีบุญคุณของวิชานี้
อืม นะครับ
ก็รู้ถ้าจะศึกษาเรื่องนี้เนี่ยไปศึกษาได้นะครับไปค้นหาได้มันก็มี
ครับ
มันเหมือนเรื่องไหว้ครูของหมอนวดอ่ะ
มันทุกอย่าง
มันก็ไปถึงนู่นดวงวิญญาณข
หมายถึง ยิน
องครูที่
ครับ
ล่วงลับไปแล้วหรืออาจจะเป็นเรื่องยินเกี่ยวด้วยครับ
ครับผม จากยะลาครับเทค อันนี้อาจจะ ถามลำบากนิดหนึ่งครับถือศีลอดอยู่นะครับ กอดจูบภรรยาแต่ไม่ได้ร่วมหลับนอน แต่มีอารมณ์นะครับ มี น้ำออกมาแต่ไม่ใช่น้ำอสุจิจะทำให้เสียศีลอดหรือไม่
ไม่เสียครับ
ไม่เสียนะครับ
แต่ทำบ่อยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวสปาร์กนะครับ
ท่านหญิงไอชาบอกนบีก็ทำ
ครับ
แต่ท่านหญิงไอชาถามว่าอัยยุกุมอัมละกุลิอารบีและมีใครที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองเหมือนนบีหรือ แสดงว่าเรื่องนี้ต้องควบคุมอารมณ์
ครับผม
ครับ
ละหมาดตัสบะห์
ตัสบิห์
ตัสบีฮ์หลัง ปอซอ
หลังอีดอะ
อ๋อปอซอนี่คืออีด
หลังถือศีลอดหลังถือศีลอด
หลังมีหลักฐานซอฮีฮ์หรือเปล่า
ไม่มีครับการละหมาดตัสบีห์นี่ก็อุลามะก็ยังขัดแย้งกันว่าเป็นหะดีษซอฮีหรือดออีฟ
คืออะไรครับเชค
ละหมาดตัสบีห์นี่เขาจะละหมาดสี่รากาศทุกรากาศนี่ทุกอริยบทนี่ก็จะมีการตัสบีห์ ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรเนี่ย10 ครั้ง15 ครั้งตอนยืนตอนรุกูตอนสุญูดตอนเงย ทั้งหมดเนี่ยนับทั้งหมดเนี่ยก็ได้ประมาณ300กว่าตัสบีห์เนี่ย ซึ่งมีรายงานว่านบีบอกให้อัลอับบาสนี่ให้ละหมาดชีวิตละครั้งหรือปีละครั้งหรือเดือนละครั้งหรือสัปดาห์ละครั้ง แต่เป็นหะดีษทัศนะที่ต้องเนี่ยเป็นหะดีษดออีฟครับ
ดออีฟนะครับ
ทัศนะ ที่ผมให้น้ำหนักนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามีอุลามะบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันเนี่ยก็มี
ครับ
ต้องเคารพในทัศนะนะก็ให้ศึกษาให้ดีแล้วกันนะครับ
ครับผม จากศรีสะเกษนะครับกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกนะครับที่ออกดาวะห์3วัน7วัน40วันจริงๆแล้วมีรูปแบบของนบีหรือเปล่าอยากได้ข้อมูลเน้นๆเพื่อจะได้นำมาอธิบาย
พี่น้องดาวาเนี่ยพี่น้องดาวาเนี่ยใครอย่าไปยุ่งนะเป็นพี่น้องที่ผมรักมากนะครับ
เพื่อนญะมาอะห์ ครับผม
เป็นคนที่เขาทำงานศาสนาขยันทำงานศาสนามากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
เป็นคนที่มีบุญคุณกับสังคมมากในการที่จะดึงเยาวชนให้ทำความดีให้เข้ามัสยิดให้ทิ้งสิ่งชั่วร้ายอันนี้เราต้องยอมรับ
ครับ
นะครับ แต่นั้นไม่ใช่หมายรวมว่ากลุ่มที่มีความดีก็จะมีความดี 100% ใครที่พูดแบบนี้นะเขาเนี่ยกำลังตำหนิตัวเอง
ครับผม ครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นพี่น้องดาวะที่บอกว่าเรานี่ถูกต้อง 100% ไม่เคย
ครับครับ
พี่น้องดาวะนี่เป็นคนที่ถ่อมตนมากที่สุดนะครับ
ครับ
แต่จะมีบางคนที่อาจจะรักพี่น้องดาวะเหมือนบางคนที่รักเชคอ่ะ
ครับ
โอ้ก็เชคไม่ผิดเลยอันนี้ถ้าผมเจอนี่ผมจะตีเลยนะ
อืม
ตีเลยนะไม่มีนะครับไม่มีใครที่เข้าใจหลักการศาสนาจะสามารถบอกว่าตัวเองมาซูม ไม่มีความผิด
ครับ
รายการนี้ไม่ได้ถูกทำมาจะได้ชี้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับบุคคล
ครับ
นะครับแต่เราจะชี้ผิดถึงพฤติกรรมอย่างเดียว
อืม
พฤติกรรมเนี่ยอาจจะมีผิดในดาวะและก็มีในสุนนะมีในทุกกลุ่มครับก็จะมีผิดและมีถูก
ครับ ครับ
แล้วเราจะรู้ยังไงเอาหลักการของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะมาเป็นที่ตั้ง
ครับ
พี่น้องดาวะเนี่ยรูปแบบการทำงานของพี่น้องดาวะเนี่ยโดยรวมนะเผยแพร่อิสลามเนี่ยถูกต้อง
ครับ
ไป ทำงานของนบีจะไปว่าเขาได้ไงแต่รายละเอียดอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
ที่ไม่ถูกต้อง
เช่นเมื่อกี้เขาถามว่า3วัน70วันเอ้ย40วัน
3 วันไอเนี่ยถ้ายึดนะถ้ายึดเนี่ยผิด
ครับ
หมายถึงว่ามาออกดาวะกัน3 วัน ทำไมทำ3 วันก็จัดระเบียบแต่ผมไม่สะดวกผมสะดวก2 วันไม่เป็นไรแบบนี้ได้
เออ
แต่ถ้า3 วันผม2 วันไม่ได้ต้อง3 วัน
ทำไมอ่ะ
ไอ้น้อยอ่ะมันอย่างนี้ต้องอย่างนี้ดาวะต้องอย่างนี้อันนี้ผิด
เออ
และไม่มีพี่น้องดาวะที่มีความรู้ที่สามารถบอกว่าอย่างเงี้ยถูกต้อง
ไม่มีตัวบท
ไม่มีนะ ผมไม่พบเมาลานาหรืออุลามะท่านใดที่บอกว่า3 วันวาญิบต้องออกไม่ออกออกไม่ได้ผมยังไม่เคยเจอ
อืม
ยังไม่เคยเจอและถ้ามีคนแบบนี้เนี่ยผิดต้องพูดว่าผิดนะครับอันนี้ไม่เกรงใจกัน
เพราะไม่มีตัวบทใช่ไหมฮะ
อันนี้เราต้องปกป้องอิสลามนะครับ
ครับ
เรารักพี่น้องดาวะ
ครับ
แต่เรารักอิสลามมากกว่าพี่น้องดาวะ
ครับ
ฮะคุณโตเนี่ยรักผมแต่ถ้าผมผิดเนี่ยคุณโตเนี่ยรักอิสลามมากกว่าเชค
ครับ
ก็ต้องบอกเชค
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราอารุ่มอร่วยไม่ได้นะนี่อิสลามของเรา
ครับ
ฮะนบีไม่ได้บอกว่าต้องดาวะ3 วัน
ครับ
ดาวะทั้งชีวิตสิครับ
ครับ
ดาวะวันเว้นวันสิครับ
ครับ
ดาวะยังไงก็ได้แล้วแต่ความสามารถ
ครับ
ไม่ต้องดาวะที่มัสยิดอย่างเดียวดาวะที่บ้านดาวะที่ทำงาน
ครับ ครับ
ดาวะบนรถเมล์ดาวะบนเรือ
ครับ
ดาวะบนเครื่องบิน
ครับ
ดาวะทุกที่นะครับ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีตัวบทนะครับ จากสงขลานะครับละหมาด อยู่ดีๆนะครับมีขี้นกตกลงมาเปื้อนนะครับจะเสียละหมาดหรือเปล่า
ไม่เสียครับ
<laughs> ถ้าทางจะแค้นมากเลยขี้นกตกมาเลยละหมาด <laughs> นราธิวาสนะครับ คุณแม่เสียปีที่แล้ว ยังถือศีลอดนะครับ ขาด3วันลูกจะถือศีลอดแทนได้หรือเปล่า
ได้ครับดีที่สุดนะครับ เพ <clears throat> ราะว่าท่าน มีบุตรที่มาหาท่านนบีแล้วก็ถามว่านี่ บิดาหรือมารดาเขาเสียชีวิตยังถือศีลไม่หมด อัฟอักดีอันฮาให้ฉันถือใช้แทนเขาไหม เพราะว่าท่านนบีก็เหมือนหนี้สินน่ะถ้าเขามีหนี้สินเราจะใช้ไหมก็ใช้นี่ก็หนี้สินควรใช้
ควรใช้นะครับ
ถ้าเป็นลูกนี่แน่นอนนะก็ถือศีลอด แทนได้นะครับ
ถ้าไม่ลูกก็แทนได้ไหมเชค
ถ้าไม่ลูกนี่ก็เกิดมีความขัดแย้งนะครับเราอุลามะถ้าใช้ถูกต้องนี่นะครับถ้าอาสาทำนะครับก็ได้
ครับผม จากปัตตานีนะครับ อ้าว เมื่อกี้ตอบไปแล้ว นะครับ
เอาใหม่อาจจะเป็นคนอีกคนหนึ่ง
ละหมาดตัสเบียห์นี่มีหลักฐานหรือเปล่าครับ
อันนี้มีหลักฐานแต่อุลามะเขาขัดแย้งกันว่าหะดีษซอฮีฮ์หรือไม่ซอฮีฮ์นะครับ
ครับ
ทัศนะของผมเนี่ยเป็นหะดีษที่อ่อน
ครับผม
ไม่ทัศนะของผมเนี่ยให้น้ำหนักกับทัศนะที่บอกว่าเป็นหะดีษอ่อน
ครับผม
ครับ
ครับ เราจะทำบุญให้ปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้วได้หรือไม่
ได้ครับอุทิศผลบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายายโดยเจตนาอย่างเดียวไม่ต้องมีพิธีอย่างอื่นนะครับ ผมมีอยู่10 บาทพอก่อนให้มิสกีนเนี่ยเราเจตนานี่อันนี้ให้อายอนะอัลลอฮ์ได้โปรดให้ผลบุญกับอายอนะผมมี100 บาทจะทำบุญให้มะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอันนี้อัลลอฮ์อันนี้ให้ มาที่เสียชีวิตไปแล้วนะอย่างเงี้ยอันนี้ได้ จะเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงเด็กกำพร้านี่อัลลอฮ์ในใจนี่อัลลอฮ์นี่อันนี้ให้คุณน้านะเขาเลี้ยงฉันมาแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วอันนี้ผลบุญให้เขานะอันนี้เนี่ยได้
แล้วเราจะได้ผลบุญในการทำให้คนอื่นไหมฮะ
ก็ผลบุญส่วนที่เราทำนะครับแต่ผลบุญเนี่ยเราอุทิศให้
ครับ
คนนั้นแล้วนะก็เขาจะได้ผลบุญไป
ทีนี้ปู่ย่าตายายที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเราทำอย่างนี้ได้ไหมเชค
ไม่ได้ครับ
คือห้ามขอดุอาและห้ามอุทิศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเขาอยู่ที่อัลลอฮ์เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จัดการยังไงนี้อยู่ที่อัลลอฮ์ครับ
ครับผม เราไม่ใช่มิสกีนแต่มีคนนำซะกาตฟิตยะห์มาให้แต่เราปฏิเสธไม่ได้แล้วเรารับมาเราจะทำอย่างไรดี
ถ้าปฏิเสธไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมานะรับไปแต่ต้องไปให้คนที่มีสิทธิ์ เราอย่ารับไปเอาไปใช้นะครับบาปฮาราม
ก็เหมือนเป็นหน่วยอาสาไปคนที่นั่นแทน
ถูกต้องครับ
นะครับ
ที่ปฏิเสธนี่ถูกต้องแล้วที่ท่านทำนะครับแต่บางทีนะก็คนก็
ครับ
จะให้คุณน่ะแหละ <laughs> ให้ได้ รับไปแล้วก็ไปให้คนอื่น
ครับผม
พอทำเนา
นะครับ อยุธยา แม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ผมกับเชคจะเสียงอู้อี้นะครับ ฟังเสียงตัวเอง
นิดหน่อย
<laughs> ยาวมาเลย3 อาทิตย์นะเอามาอยุธยานะครับแม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่แบ่งทรัพย์สินให้แต่แม่บอกว่าจะแบ่งให้เท่าๆกันทั้งหญิงและชายจะใช้ได้หรือไม่
ไม่ได้ครับ
ตามหลัก
คือในชีวิตเนี่ยไม่เรียกว่าแบ่งมรดกนะเรียกว่าให้ ถ้ายืนยันว่าให้นะให้อย่างเดียวนะครับก็คือโอนกรรมสิทธิ์ชัดเจนเป็นที่ดินก็โอนโฉนด
ครับ
เป็นสตางค์นี่ก็เอาสตางค์มาให้เขา หรืออยู่ในบัญชีนี่ก็โอนเข้าบัญชีเขา
ครับ
แล้วบอกเขานี่ให้ถ้าให้นี่นะเท่ากันเนี่ยได้ มีอุลามะที่บอกว่าได้
เพราะฉะนั้นแม่ยังมีชีวิตและแบ่งทรัพย์สินให้เท่าๆกันนี่ได้
ก็เขาอย่าเรียกว่าแบ่งนะครับเรียกว่าให้ฮะดียะห์ครับฮะดียะห์นี่ให้เท่าเทียมกันพอได้ แต่ถ้าเป็นมรดกนะครับถ้าจะเรียกว่านี่เป็นการแบ่งมรดกนี่ไม่ได้ หรือจะสั่งพินัยกรรมนี่ก็ไม่ได้
ต่อให้ยังมีชีวิต
หรือจะมาบอกเขาว่านี้ฉันจะกำลังแบ่งมรดกให้พวกนะไม่ได้ แต่เป็นฮะดียะห์นี่ได้เพราะในชีวิตเนี่ยเราสามารถให้ฮะดียะห์ได้แต่ต้องอยู่ในช่วงชีวิตที่สุขภาพสมบูรณ์สติปัญญาสมบูรณ์แต่ถ้าจะแบ่งหรือจะให้ขณะที่ป่วยหนัก แล้วอาจจะเป็นการป่วยก่อนเสียชีวิตนี่อันนี้ไม่ได้นะครับ ให้แบ่งได้เฉพาะ1 ใน 3
อย่างนี้ถ้าเปลี่ยนคำพูดก็จบใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนคำพูด
เจ้าเป็นเจ้าของทรัพย์สินเปลี่ยนได้สิ่งที่ผิดหลักการศาสนานี่ต้องเปลี่ยนนะไม่ใช่เปลี่ยนได้นะต้องเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนคำพูด
ต้องเปลี่ยนครับ
แต่เจตนาเนี่ยมันคืออันนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คือเจตนาไม่อยากให้ลูกทะเลาะ
ครับ
ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันผิดหลักการศาสนาแล้วไม่ได้
ครับ
มีคนจะทำพินัยกรรมครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินได้ไหมดีไหม เขาอยากทำบุญนะครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินนะดีแต่ไม่ได้
ครับ
เห็นไหมดีแต่ไม่ได้
เดี๋ยวจะเช็คกันใหม่ดิเมื่อกี้ผมงงครึ่งหนึ่งหมายถึงอะไรนะ
อยากจะทำบุญครึ่งหนึ่งของทรัพย์สิน 50% เนี่ยบริจาค
ไม่ได้เหรอครับ
ทำพินัยกรรมอ่ะ
อ๋อทำพินัยกรรม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
1 ใน 3อย่างเดียวนบีอนุญาต
อ๋อ
เขาอยากทำบุญเยอะดีมากคนก็มองว่าดีไงแต่ศาสนาอนุญาตไหมไม่อนุญาต
แล้วงี้ที่ท่านอบูบักรให้หมดเลยอย่างนี้
ในชีวิตไม่ใช่พินัยกรรม
อ๋อโอเค
ในชีวิตนี่อุทิศทรัพย์สินทั้งหมดให้อัลลอฮ์นี่ได้แต่ทำพินัยกรรมนี่คือหลังเสียชีวิตไงไม่ได้อันนี้ศาสนาให้เฉพาะ1
ครับ โอเค
ใน 3
โอเคครับผม ทำไมลาถึงกินไม่ได้จากกระบี่ครับ
เพราะท่านนบีห้ามนะฮาอันลุฮูมิลฮุมุริลอินซียะบันทึกโดยอบูดาวูด เรื่องนี้เป็นปัญหาในสมัยนบีนะพอนบีห้ามแล้วมีพวกมุนาฟิกบอกว่าเฮ้ยกุรอานไม่เห็นห้ามเลย
โอ้โหนี่คุ้นมากเลย
เนี่ย กุรอานไม่เห็นมีเลย
โอ้โห
มีอย่างนี้ด้วย
ครับ
นบีก็เลยขึ้นชี้แจงเลย
ว่า
บอกว่าบางคนเนี่ยที่อ้างว่า มาบัยนะนะบัยนะนะบัยนะกุมกิตาบุลลอฮ์ระหว่างเรากับพวกท่านนี่ก็กิตาบุลลอฮ์มาวะญัดนะฟีฮะลาลันฮัลลัลนาอะไรที่ฮะลาลกุรอานนี่เราก็เอาฮารอมเราก็เอานบีบอกว่าอะลาวะอินนะมาฮารมรอซูลุลลอฮ์มิสลมาฮารมอัลลอฮ์สิ่งที่รอซูลของอัลลอฮ์ได้ห้ามไว้ก็เหมือนที่อัลลอฮ์ห้ามไว้ก็คือตัวนี้แหละเรื่องลา
อืม
เหตุผลที่อุลามะก็มีหลายเหตุผลหนึ่งในเหตุผลนี่ก็เป็นสัตว์ที่จะถูกใช้ใน ใช้เป็นพาหนะ ขนส่ง มากและมีความจำเป็นถ้าจะเอาเป็นปศุสัตว์กินเนื้อนี่มันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องคมนาคมนี่ก็เป็นวิสัยของท่านนบีในการปกครองทุกวันนี้นะครับลาก็เป็นเช่นนั้นนะครับ ลาเนี่ย
เอาไว้เป็นพระ
ที่ นีปาลนะ
เนปาลฮะ
เป็นพาหนะ
ครับ
ขึ้นเขา
ครับ
และยังไม่มีพาหนะใดๆที่เขาผลิตที่สู้ได้
สู้ได้ ครับ
ขึ้นเขาอ่ะ
ครับ
เขายังไม่มีรถที่ขึ้นเขาได้ปีนเขาว่าลาเนี่ยสุดยอดเลย
ครับ ทีนี้ละถึงขั้นท่านนบีให้ล้างภาชนะเลยใช่ไหมฮะเชคมีหะดีษที่ว่า
ไม่มีอันนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยว
โอเคครับ อยากให้อธิบายหะดีษของนบีที่ไว้นำมาเปิด คอนเซปต์ทางสีขาว
ทางสีขาวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบันทึกโดยอิบนุมาญะห์และหลายท่าน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ตะรักตุกุม อะลัลมะฮัจญะติลบัยฎอ บาง คือสายรายงานเกือบทั้งหมดนี่บอกว่าตะรักตุกุมอะลัลบัยฎอข้าพเจ้าได้มอบหมายให้แก่พวกท่านซึ่งสีขาว ใช้คำว่าสีขาวอย่างเดียวนะอัลบัยฎอสีขาวอุลามะท่านบอกว่าหมายรวมว่าเส้นทางสีขาว
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะท่านนบีหมายรวมว่าให้เดินทางในสีขาวก็คือในเส้นทางสีขาวเนี่ยไลลูฮากะนะฮาริฮา ช่วงกลางวันหรือกลางคืนของเส้นทางสีขาวเนี่ยเหมือนกันเลยไม่ต่างกัน
ครับ
ทำไมเพราะมันสว่างในเส้นทางมันไม่ได้สว่างเฉพาะกลางวัน
ครับ
อันนี้เป็นหลักฐานว่าตัวบทหลักฐานที่ท่านนบีมอบหมายไว้ให้กับพวกเราเนี่ยมันมีนูรมีรัศมีในตัวมันถ้าเราไปหาความสว่างในหลักฐานอื่นคำพูดอื่นจากของนบีนะมันจะไม่มีนูร ลาซีกุอันฮาอิลลาฮาลิกไม่มีใครจะหลงเส้นทางนี้นอกจากคนที่จะประสบความหายนะเท่านั้น เส้นทางนี้คือเส้นทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เป็นสโลแกนของ White Channel เพื่อบังคับพวกเราเนี่ยให้แสวงหาความถูกต้องจากเส้นทางสีขาวที่ท่านนบีได้ฝากไว้กับพวกเรา
ครับผม กู้เงินมาเพื่อซื้อที่ดินนะครับแล้วเงินเหลือเนี่ย จะนำไปทำฮัจญ์ได้หรือเปล่า
ถ้ามีกันดอกเบี้ยนะไม่ได้ครับ แต่กู้เงินที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ครับ
ว่า ถ้ายืมมาครับ
ถ้ายืมมาไม่มีดอกเบี้ยไม่เป็นไรครับ
เหลือแต่เนียดนี่คือเพื่อที่ดินแต่เหลือ คือจะคือบอกว่าจะยืมมาเพื่อซื้อที่
อยู่ที่ว่าเราบอกกับคนที่เรายืมเนี่ยยืมมาเพื่อซื้อที่ดินนะครับก็ควรที่จะบอกเขา
ว่าจะไปทำฮัจญ์ด้วย
ว่าจะไปทำฮัจญ์ด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะการช่วยเหลือให้ยืมเนี่ยมันเป็นการอุปการะนะ
ครับ
คนที่ให้ยืมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาคืนเนี่ยเขาไม่ได้บุญนะเขาได้บุญเท่ากับบริจาคครึ่งหนึ่งของ ทรัพย์สินที่ให้ยืม เพราะนั้นผมให้ยืม1,000เท่ากับบริจาคไป500เป็นผู้อุปการะนี่ท่านนบีบอกนะครับ
ได้ผลบุญด้วย
ครับ
เข้ารอมฎอนมาได้6วันคุณแม่ที่ป่วยเสียชีวิตลงผู้เป็นลูกจะจัดการอย่างไรเพราะแม่ขาดบวชทั้ง6วัน รวมทั้งรอมฎอนปีก่อนอีก ทั้งหมด3วันอีก3วัน นะได้ยัง
ถ้าเยอะนะให้ตวงข้าวเลยครับแต่ถ้าไม่เยอะนี่ก็ถือศีลอดแทนได้ครับ
โอเคครับผม
ครับ
สารบัญโพกศีรษะมีแบบอย่างของท่านนบีหรือไม่และโพกเช่นใดสีใด
สีดำเนี่ยมีจากท่านนบีสีขาวนะครับแต่พวกยังไงเนี่ยอันนี้ไม่มีเรื่องตัวตายนะก็ขอให้พวกเป็นสารบัญเป็นภาพสารบัญเป็นท่าของสารบัญก็คือการโพกผ้าบริเวณศีรษะนะครับแล้วก็จะมีหางของนบี
ครับ
มีรายงานฮะกิมหนังสือฮะกิมมุสดรักหางเนี่ยประมาณ4นิ้วและมีรายงานของอิหม่ามมุสลิมเนี่ยสารบัญสีดำเนี่ยหางนี่มันยาวจนกระทั่งมาพันใต้คางนบีแล้วก็มาพาดที่ไหล่ ข้างขวาเขามาพาดอันนี้แล้วมาพาดไหล่ข้างขวาครับ
ครับสีอื่นได้ไหมครับเชค
สีอื่นก็ได้นะครับสีอื่นก็ได้ถ้าจำไม่ผิดนะมีสีเขียวด้วยแต่ถ้าจำไม่ผิดนะ
ท่านนบีเหรอครับ
แต่ที่ชัดเจนจะมีสีดำสีขาวสีเขียวนี่ถ้าจำไม่ผิดนั่นก็น่าจะมีครับ
ครับผม คนที่จะไปทำฮัจญ์ต้องไปทำบุญที่สุเหร่าหรือไปละหมาดที่สุเหร่าก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องเลยครับไปเงียบๆในที่สุด
ก็ไปเลย
ให้คนใกล้ตัวรู้อย่างเดียวก็พอแล้วครับ
แล้วที่ส่งกันทั้งหมู่บ้านอย่างนี้ไงฮะ
มันไม่ควรนะครับมันเป็นการโอ้อวดเกรงว่าจะเป็นการโอ้อวด ครับ
แล้วต้องมีพิธีการอะไรก่อนไหมฮะ
ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
ละหมาดสุนัต2 ก่อน
อับดุลลาห์บินมุบารักเนี่ยซะลัฟเนี่ยไปทำฮัจญ์กลับมานี่มีใครรู้
โอ้โหได้ไปนานเหมือนกันนะ
ไปนานเนี่ยจะไม่มีใครรู้
โอเคครับแล้วเขาเรียกว่ายีหลังจากนั้นน่ะมันควรจะไหมครับ
ฮาจีก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับ
ไม่ควรนะครับ น้ำหมักทำน้ำหมักทานเพื่อสุขภาพได้หรือไม่
ถ้าถูกหลักการนะครับก็ทำได้ถูกหลักการนี่ก็คือให้หมักยาวนานจนพ้น สภาพความเป็นสุราให้เป็นน้ำส้มสายชู
ครับ
อันนี้ก็ไม่อนุญาตให้หมักน้อยกว่า 2-3 เดือนนะครับ
ครับ
ต้องยาวนานยิ่งนานยิ่งปี2ปีนี้ยิ่งดีครับ
ครับผม น้ำผึ้งกับน้ำส้มเชคยังรับประทานอยู่ไหมฮะ
ยังรับประทานเนี่ยนี่ไว้ชนะก็เริ่มเอาของที่มีฮาลาลนะครับ มี2อย่างเนี่ยถ้าพี่น้องสนใจ แล้วก็กำลังสั่งน้ำส้มสายชูอิมพลัม นะครับอินชาอัลลอฮ์ผมรับประทานแล้วเนี่ยเดือนรอมฎอนเนี่ยโอ้โห
อืม
มันเป็นทั้งดีท็อกก็คือล้างลำไส้
ครับ
แล้วก็ปรับระบบถ่ายอันนี้รายการซอมุสกีไม่ใช่ไว้ช็อปนะครับ
ไม่ใช่ไวท์ช็อป แต่เชคยังยืนยันอยู่ ว่าดี
อย่าพูดเลยเดี๋ยวเขาไปใช้
อ๋อโอเคครับ นะครับผมซื้อไว้แล้ววันนี้
เดี๋ยวไว้ช็อปเดี๋ยวเขาไป
ละหมาดฟัดดูนะครับและสุนนะห์ อ่านเหมือนกันหรือเปล่า อ่านอะไร
อ่านเหมือนกันนะครับก็คือฟาติฮะห์และสุเราะห์ สุนนะห์นี่สองรากาศก็ฟาติฮะห์และสุเราะห์ หลังฟาติฮะห์ครับ
โอเคครับ จากนราธิวาสนะครับ สามารถยืนไว้อะไรให้ผู้ตายในที่ประชุมได้หรือไม่
ไม่ได้ครับ
นะครับ จากสายบุรี ในหะดีษท่านนบีมีกล่าวเกี่ยวกับน้ำผึ้งไว้บ้างไว้อย่างไรบ้าง
มีครับมีหะดีษที่ดังมากนะครับ <coughs> ที่ชายคนบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยปวดท้อง
ครับ
แล้วพี่ก็บอกว่าให้กินน้ำผึ้งสิ เขาก็ไปให้กินน้ำผึ้งแล้วกลับมาบอกว่ายังปวดท้องยังท้องยังร่วงอยู่ คือท้องเสีย
เสีย
แล้วก็ให้กินน้ำผึ้งสิ เขาก็บอกว่าให้กินแล้วแต่ยังเสีย เขาบอกว่าให้กินสิ3 ครั้งนะจนมาครั้งที่4เนี่ยบอกกับท่านนบียังท้องยังเสียนบีก็บอกว่าซอดะกัลลอฮุวะกะซะบัตบัตนุอะคีกอัลลอฮ์พูดจริงแล้วก็
ครับ
ท้องของน้องชายเนี่ยโกหก
อืม
แพทย์เขาตีความเขาบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเหมือนยา และน้ำผึ้งเนี่ยมีสรรพคุณ เป็นยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งคอร์สของยานี่ที่กินนะมันต้องมีคอร์สมันไม่ใช่กินอึกเดียวแล้วจบนะ
อืม
ไม่มีนะแบบนี้ยาแบบนี้ไม่มีคือต้องกินเป็นระยะระยะ
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะคนที่ท้องเสียเนี่ยมัก จะเสียจากเชื้อ
ครับ
ใช่ไหมการกินน้ำผึ้งเนี่ยมันจะเป็นการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเนี่ยต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
ครั้งสองครั้งสามครั้งไม่พอ
ครับ
มันต้องกินสัก3 วัน
ครับ
กินสัก4 วัน5 วันแบบนี้เป็นต้น
ครับ ครับผม
ครับ แล้วก็กุรอานนี่ก็มีชัดเจนพูดชัดเจนนะฟีฮิชิฟาอุลลินนัส
ครับ ครับ
ในน้ำผึ้งนั้นมียาบำบัดสำหรับมนุษยชาติทั้งหลาย
เป็นยา ครับ
ได้ยินว่าที่ประเทศจีนเนี่ยมีโรงพยาบาลเขารักษาด้วยน้ำผึ้งอย่างเดียว
อืม
เอาสารพัดอย่างจากน้ำผึ้งนี่นะมารักษาโรคต่างๆแผลเบาหวานอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้
ครับ ครับ ครับ
น้ำผึ้งนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็เริ่ม <coughs> เห็นสรรพคุณ ของน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งจริงนะ
ครับ
ไอ้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งป่าที่เชื่อมในป่าเนี่ย
น้ำเชื่อมเนี่ยมันผสมไม่ได้ อ่า
ไม่ใช่นะ
ยังไงเชื่อมในป่า
คือบางทีเนี่ยเขาก็มาขายน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งป่า
เออ
ก็คือไปเชื่อมในป่าไง
อ๋อไม่ได้โกหก มีเอามานะ
ไม่ได้นะครับน้ำผึ้งแท้เนี่ยพี่น้องสามารถหยอดตาได้นะ
ครับ
ผมเห็นนะครับอาหรับเขาค่อยทำให้ผมเห็นเลยเนี่ยเขาเปิดตรงตาอย่างเงี้ยแล้วก็เอาน้ำผึ้งนี่มาทาตาเนี่ย เขาบอกว่าตอนแรกนี่จะร้อนหน่อยนี่มันฆ่าเชื้อทำความสะอาดหมดเลย
โอ้
แล้วที่หลังนี่มันจะเย็น
สุบฮานัลลอฮ์ อืม
แต่ต้องเป็นน้ำผึ้งจริงนะแต่ถ้าไม่จริงนี่ตาบอดเลยนะไม่ยุ่งนะ
น้ำผึ้งป่านี่ตาบอดเห็นแต่ป่านะครับต่อไปนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราคำถามสุดท้ายหมดเวลาพอดีนะครับ โอเค อาฟีฟ
อาฟีฟบริสุทธิ์
แปลว่าบริสุทธิ์นะครับ
อันนี้ถามคำถามชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่เมื่อกี้มีเหมือนมาลายูมาแต่อาจจะไม่ใช่นะครับอาฟีฟแปลว่าอะไรจะตั้งชื่อลูกหรือเช็คช่วยตั้งก็ได้อาฟีฟโอเคไหม
บริสุทธิ์ อาฟีฟโอเคสวยดีครับ
อาฟีฟโอเคนะอันนี้ชื่อผู้หญิงผู้ชายครับเช็ค
ผู้ชายครับถ้าผู้หญิงก็อาฟีฟะ
ผู้ชาย อาฟีฟะ นะครับก็วันนี้
บริสุทธิ์
หมดเวลาพอดีนะครับทำเวลาดีมาก
บริสุทธิ์สุจริต
นะครับสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าพรรคการเมืองเพื่อสันติเนี่ยใครเป็นผู้หัวหน้าพรรคใครเป็นลูกพรรค เรื่องราวจะเป็นยังไงวันไหนนะเช็คเปิดตัว
วันจะมีรายการอินชาอัลลอฮ์วันเสาร์
จันทร์ วันเสาร์นี้
อินชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับสำหรับวันนี้
แต่เราจะเปิดตัววันที่1 กันยายนนะครับอินชาอัลลอฮ์
วันที่ 1 กันยายนนะครับก็สำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
لا التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دار لا يرضين سواها فبها زدن جمالا. من يملك بدرا في يده هل يطلب في الليل هلالا. هي دار أميمة يا قومي، هي دار أميمة يا قومي.